มาเบิ่งปลาแล้วอัดปลาครับนี่ เบิ่งครับ ยาวต่อครับนี่ เบิ่งครับเด้อ เบิ่งเบิ่งครับโอ้เบิ่งคันครับนี่ ปลาทางนายมครับได้ขาตะของใหญ่นะครับเด้อเบิ่งครับเบิ่ง โอ้เรียบร้อยเลยครับนี่ โอ้ใส่โอ้ ใส่งามๆครับนี่ ประมาณหกโลเด้อครับเด้อ นี่ครับปลาสวายครับหกโลได้ครับ โอ้ตัวยาวครับ นี่ครับ
โอ้ใครอยู่บ่ขาดเนาะฉีกไปนำเรื่อยจังซั่นเนาะ
อ่าเบิ่งครับนี่ เบ็ดบ่ได้ดวงใหญ่นะครับนี่เบ็ด เบ็ดเบอร์ใดครับนี่ เบ็ดเบอร์หกบ่ครับ นี่ครับเบ็ดเบอร์หกครับ พี่เซียนโจ้น้องอ้อเราเป็นคนสับปลาขึ้นให้นะครับเด้อ โอ้เบิ่งครับ นี่ เป็นไดครับนี่ เบิ่งฉากเบิ่งวิวงามๆครับนี่ เบิ่งครับ กับบรรยากาศท้ายน้ำครับฝายหนองหวายครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ อัดขึ้นแป๊บเดียวนะครับเด้อ บัดท้ายน้ำก็มาถึงสิเนี่ยก็ไปถือได้ของคุณ เนาะ ครับ นี่นะครับนี่นี่นี่หมองทำเลหมองถือปลาใหญ่ครับนี่นี่ระหว่างฝาย แรกกับฝายที่สองครับนี่ฝายกั้นกันนี่ครับนี่ นี่ครับเขาเอิ้นฝายหนองหวายครับนี่นี่ครับฝายหนองหวายล่ะครับนี่ตรงนี้คือสะพานน้ำพองครับนี่ ถนนมิตรภาพครับเส้นน้ำพอง อุดรครับเอ้ยเส้นขอนแก่นอุดรครับนี่ นี่ครับรถลงนี่ก็รถลงมาทางขอนแก่นนะครับเด้อถ้ารถขึ้นนี่ ขึ้นไปอุดรธานีครับไปอุดรหนองคายครับนี่ อันนี้รถ มุ่งหน้าลงนี่ หัวรถ มาทางซ้ายมือผมนี่แสดงว่า รถลงนะครับเข้ามาทางขอนแก่นจะไป โคราชต่อครับ นี่ครับโอ้ปลาบ่เห็นผิดหวังครับนี่เบิ่งครับ ปลาใส่งามๆครับประมาณหกโลได้ครับหกโลขึ้นอยู่ดอกครับนี่ ห้าหกโลครับนี่ โอ้ทางผมก็งัดขึ้นอีกเลยครับเด้อเบิ่งครับปลาอีแป้งครับนี่ เกาะตาขึ้นเลยครับนี่โอ้ไปเบิ่งปลาอยู่ในอั่นกองโฟมครับนี่ เบิ่งปลานี่ต่อ เบิ่งเบิ่งปลาครับ ปลาเบิ่งปลาเด้อครับ
ได้ครับได้ครับ
นี่ครับเบิ่งครับโอ้ปลาตะเพียนปลาอีแป้งครับปลาตะเพียนไฟก็ได้เด้อครับเด้อ นี่ครับเบิ่งปลาครับโอ้ สุดยอดครับเอาลุ้นกันต่อไปครับนี่ มาครับ เบิ่งครับมา เบ็ดเบ็ดครับ หามุมไทยครับ นี่ครับบรรยากาศท้ายน้ำครับ โอ้เมื่อกี้แล่นไปนำก้นบ่ทันนะครับโอ้เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งปลาทางล่างครับนี่ นี่ครับไปไปไปเบิ่งปลาน้ำปลาทางล่างนะครับเด้อลามไว้นี่ครับ เมื่อกี้มันเอาขึ้นไปตัวหนึ่งครับ เอ้านำมาเบิ่งปลาก่อนครับ เบิ่งครับเบิ่ง โอ้สองตัวบ่ครับมื้อนี้
ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนึงแล้วก็ตัวน้อยๆตัวนึง
ตัวน้อยๆตัวหนึ่งบ่ครับโอ้เบิ่งครับนี่ ลามไว้ปานงัวน้อยครับนี่ เบิ่งครับ โอ้หงายท้องปังงางอยู่ครับนี่ ตัวนี้ได้ไหมครับนี่ ตัวนี้เป็นได้มาก่อนนี่นะหน้านี่แล้วครับ นี่ ครับโอ้ผมครับ ใส่งามๆสวยๆครับโอ้น่ะเสือกแดงๆนี่ก็เสือกลามปลาเด้อครับนี่ นี่ครับอีกตัวหนึงครับนี่ โอ้ โอ้เบิ่งครับเพิ่นมาเซาเมื่อยครับ อันนี้เสียแดงๆนี่เรามานั่งถ่าซิดปรากฏเด้อครับเด้อนี่เล่นของเหม็นครับนี่ อันนี้เราถ่าเล่นของเหม็นนะครับเด้อ โอ้ของบ่เหม็นบ่มากับมาของเหม็นครับเรานี่ เรื่องครับนี่
เนี่ยปรากฏปัญหาพวก
เสี้ยนปรากฏครับ บัดยามแลงบัดธรรมดาหาหาอิหยังนี่ครับเหม็นหยังน้อเหม็นหยังน้อครับนี่ ว่าเหม็นของเมียบ่แม่นครับนี่เหม็นเหี้ยปรากฏครับนี่
ง่ายเมียกูเลยเห็นนะฮะ
เบิ่งครับนี่โอ้ยไปต่อครับ เดี๋ยวตั้งกล้องมุมใหม่กันครับนี่โอ้ นี่ เอามามุมใหม่ครับพี่น้องเอา เบิ่งกันต่อครับ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ กล้องอาจจะสั่นจักหน่อยครับ นี่ มุมใหม่ครับนี่ครับพี่น้องเนาะเบิ่งครับ มุมดีๆมุมงามๆครับ เด็ดๆครับให้พี่น้องเขาได้เบิ่งต่อเนื่องครับนี่ นี่ครับ เปลี่ยนมุมใหม่บ้างครับอรรถรสใหม่ครับนี่ เบิ่งครับเอ้ยงัดทั้งงัดแล้วครับ คือเก่าครับเบิ่งครับ งามๆวิวสวยๆครับนี่ กับบรรยากาศท้ายน้ำฝายหนองหวายครับนี่เอาดอง เบิ่งมุมทางล่างของครับนี่ มุมใต้นะครับเด้อทางเทิงก็มีนี่เอา ติดมุมเทิงนำครับนี่ เบิ่งมันตียักเทื่อนะครับจังสิได้ปลาเด้อเบิ่งครับ เบิ่งครับ เอ้าติดอีกแล้วครับนี่เบ้ยมาตรฐานครับนี่ คักขนาดครับนี่ ตีลงไม่ได้นี่บ่มีคำว่าผิดพลาดครับนี่ เบิ่งครับปลาหยังปลาหยังแท้นะครับเด้อ ปลาหยังน้อเบิ่งครับโอ้งัดลอยครับโอ้ย จากจากออกมาแล้ว ไปง้อพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้อ โอ้ปลาอีแปงนะครับเด้อ นี่ครับปลาอีแปงครับ ปลาอีแปงหรือปลากระมังครับนี่พี่น้อง
ว่าโดนกัดหูเลยพ่อใหญ่
เสียบกันอยู่ครับ
เออแกไปกินนะ
เพิ่นแซวกันเล่นปลาขี้ก้างเพิ่น โอ้บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อเบิ่งครับนี่ถังน้ำแข็งถังบักแง่ครับนี่ เบิ่งครับเพิ่นซี้เป้าครับนี่หม้องน้ำไหลเนี่ยปลามีแต่ตัวหลายๆเอ้ย ปลาไหลเพิ่นว่า เบิ่งครับโอ้เอ้า
นี่เดี๋ยวเบิ่งนางเบิ่งมาเจ้า เป็นนรกหลายปวดประกาศ
ตามต่อครับเอ้าไปเบิ่งมุม งามๆคือเก่าแหละครับนี่ไปเบิ่งเดี๋ยวตีงัดทั้งงัดครับเอ้าได้อีกแล้วครับนี่ อยู่บ่อยู่บ่อยู่สิครับเอาอยู่อยู่ครับอยู่อยู่ เบิ่งนะครับเด้อโอ้บ่อยู่ครับ
ไปเดี๋ยวนี้มีเสียงหมอลำ
ว่าสิอยู่บ่อยู่ครับ โอ้ของกันนะครับเด้อ
ตกน้ำ
โอ้ยตื่นกันมันปลาติดบ่แม่นครับนี่เบ็ดเกาะกันครับ
นี่ครับนี่
โอ้แบะเบ็ดเกาะกันนะครับพี่น้องเอ้า เอ้าถ่ายเอามุมสะพานน้ำพองนำกันครับนี่เอ้ามุมสวยๆกับวิวงามๆครับนี่บรรยากาศดีๆกับสะพานน้ำพองครับเอ้า เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกันไปยาวๆเบิ่งกันไปต่อเนื่องครับนี่ โอ้รอลุ้นเพิ่นงัดปลาใหญ่ขึ้นนะครับเด้อ ผมก็ลุ้นคือกันกับพี่น้องนะครับอยากให้เพิ่นงัดตัวใหญ่ๆตัวสวยๆขึ้นโชว์ครับนี่ มีกำลังใจครับคนเบิ่งก็อยากเบิ่งตัวงามๆใส่ดีๆครับ เบิ่งครับโอ้ทางพุ่นเขาเจ้าพุ่นนะครับเสื้อแดงๆฝั่งตรงข้ามนี่ กำลังงัดเอาปลาอยู่เด้อครับปลากำลังตีน้ำตามๆอยู่ครับ โอ้คักขนาดครับทางพุ่นครับ ฝั่งพุ่นเขาเจ้าขาปลาใหญ่ครับ โอ้ปลาสร้อยน้อยกระโดดนะครับเด้อ โดดพากๆอยู่ครับ
ที่สามแล้ว บ่ได้นะ
เอ้าลุ้นกันไปครับ ลุ้นกันแบบยาวๆครับลุ้นกันแบบต่อเนื่องครับนี่
ได้คนละโลกไป
ซับ โอ้ถือติดตึงเลยเด้ครับนี่ท่านกงพงนงหมด
เนี่ยว่า
เบิ่งครับพี่น้องเฮา
นี่เนี่ยไว้ไว้ไว้ผ่านแม่น้ำ
โอ้ยเบิ่งครับ
มันสิเป็นผักเอายางลงไปพอดีเลยนะ
เป็นจังไดครับนี่ครับได้วิวสะพานน้ำพองครับ รถก็ได้วิวนี่โอ้งามขนาดครับนี่เบิ่งสะพานนี่รถแล่นไปแล่นมาครับทางนี้ก็ตีเบ็ดหากินไป เอ้า
แง่นี่ว่าสวย
เอ้าพุ่นครับทางพุ่นก็ได้อีกแล้วครับพุ่น พุ่นครับโอ้ยดงเดงดงเดงอยู่ครับเบิ่งครับ เบ็ดเบอร์เบอร์สี่เด้อครับเด้อ เกาะปลาน้อยครับได้ปลาใหญ่ก็ติดก็เอาครับนี่ จะปลาสอยน้อยนี่ก็มาทานครับหน้านี่จะฟ้าวเล่นเหี้ยห้ำครับ เป็นนรกไว้ก่อนครับนี่ ครับงัดแล้วก็งัดงัดแล้วก็งัดครับ เบ้ยมาทานครับ
เอาก็เปิดเพลงงัดตั้งงัดใส่พร้อมเลยย่ามตัดตัว ตัวก็เอาติดไปไงก็งัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัดตัว
เบิ่งครับนี่เอ้ยทาน นี่ครับ เนิบเนิบแต่เน้นเน้นครับนี่เบิ่งครับเนิบเนิบเน้นเน้นครับนี่ นี่ครับเอ้ยแต่ลงแต่ลงครับนี่ เบิ่งครับนี่ เอ้าติดแล้วครับคุณครับปลาแล้วครับเสือเขียวนะครับเด้อ นั่นครับ ปลาน้อยนะครับเด้อปลาสอยครับ โอ้สิบนาทีผ่านแล้วเด้อครับเด้อ นั่นครับ เอา เอาอีกตัวนึงแล้วครับนี่นี่ครับปลาน้อยนะครับเด้อ รุ่นตัวใหญ่ๆใส่งามๆครับรุ่นไปนำกันครับผู้ใดงัดขึ้นอีกเด้อครับเด้อ ตามต่อเนื่องครับเบิ่งครับ ผ่านน้ำคลอง วิวดีวิวงามคักครับ ลุ้นกันไปอีกครับนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเบิ่งครับ เอ้าติดอีกแล้วนะครับเด้อพี่เซียนโจน้องว่าครับนี่โอ้ยมาทานครับนี่ข้าวเดียวติดข้าวเดียวติดครับนี่ โอ้มันไปมันมันครับ โอ้เบิ่งนะครับตีก็กันล่ะครับแต่ว่าเพิ่นเองมันครับนี่ผู้มันมันก็มันนี่น้อยครับนี่ เบิ่งครับผมดงๆมากครับนี่ลากฟงดงๆเลยครับนี่ นั่นครับเอา เอา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับกด ซับสไครบ์ ครับ กับช่องอีสานมั่วๆครับฝากช่องน้องใหม่เข้าไปในความอ้อมใจพี่น้องเฮาเนี่ยครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับกับช่องใหม่เฮ็ดคลิปสร้างสรรค์ต่อไปครับ ตอนนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ